กลับสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Mozz Video เรื่องราวของสามเกลอจอมป่วนที่อาสาหาเงิน 830,000 เพื่อมาใช้หนี้ให้บ้านเด็กกำพร้าทว่าพวกเขากลับเจอกับเรื่องวุ่นๆเต็มไปหมด เรื่องราวจะเป็นอย่างไร มารับฟังไปพร้อมๆกันครับ กับการสปอยหนังเรื่อง The Three Stooges สามเกลอหัวแข็ง หนังเปิดเรื่องมาที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าของแม่ชีกลุ่มหนึ่ง พวกเด็กๆกำลังเล่นสนุก โดยการเอากระป๋องมาเตะแทนลูกบอล ก่อนที่แม่ชีแมรี่ ผู้มีฝีปากร้ายแต่ใจดี ก็มาสั่งให้เด็กๆเลิกเล่นรีบเข้าข้างใน จากนั้นจู่ๆก็มีใครไม่รู้ขับรถเข้ามา โยนกระเป๋าทิ้งเอาไว้ใบหนึ่ง แม่ชีแมรี่ก็สงสัยเข้าไปเปิดดูทว่าก็โดนมือน้อยๆชกเข้าหน้าจนกระเด็น ก่อนที่แม่ชีซูพิเลีย ผู้นำของที่นี่ และแม่ชีคนอื่นๆจะเข้ามาเจอกับเด็กทารก3คนที่มีชื่อว่าโม แลลี่ และเคอร์ลี่ ซึ่งพวกแม่ชีที่เห็นก็ต่างเอ็นดู เรียกว่าแย่งกันเลี้ยง เพราะคิดว่าเด็กทั้ง3คือของขวัญที่พระเจ้ามอบให้แก่พวกเธอ และเมื่อเวลาผ่านไป 10 ปี ในตอนนี้กลับไม่มีแม่ชีคนไหน อยากจะเข้าใกล้เด็ก3คนนั้นเลย เพราะที่ผ่านมาทั้ง3สร้างวีรกรรมสุดป่วนเอาไว้เยอะแยะ จนแม่ชีน่ะพากันเหวอ แถมวันนี้เหล่าสามเกลอก็กำลังช่วยกันถอนฟันให้แม่ชีแมรี่ ดีที่แม่ชีซูพิเลียเข้ามาทัน แต่เด็กๆก็ไหวตัวเปลี่ยนชุดทำเนียนกันโคตรเร็ว และต่อมาในวันนี้ก็จะมีคู่รักเข้ามารับเด็กจากที่นี่ไปดูแล ซึ่งเหล่าแม่ชีก็เสนอให้เอาเด็กคนอื่นไปซ่อน เพื่อจะได้เหลือแก๊งสามเกลอให้พวกเขาเลือก ประมาณว่าอยากให้แก๊งนี้ไปให้พ้นสักที แถมแม่ชีแมรี่ก็เข้ามาโมโหบอกขอลาออก เพราะทนอยู่ให้เด็กๆแกล้งต่อไปไม่ไหว ทำให้แม่ชีซูพิเลียไม่มีทางเลือกและเมื่อคู่รักคุณและคุณนายฮาร์เตอร์มาถึง พวกเขาก็ได้พบกับโม แลลี่และเคอร์ลี่ เด็กทั้ง3ก็ได้ present ตัวเอง ทว่าก็ได้มีหนูน้อยชื่อเท็ดดี้ บังเอิญเข้ามาขอขนมกิน ทำให้แม่ชีต้องเอาเขาไปในตัวเลือกอีกคน และเมื่อถึงเวลาตัดสินใจ คุณฮาร์เตอร์ก็เข้าไปจับที่เท็ดดี้ แต่สุดท้ายก็เลือกโมมาเป็นลูกบุญธรรม อีหยังวะ ซึ่งนั่นก็ทำให้โมดีใจอย่างมาก แต่เขาก็ต้องเสียใจไปพร้อมกัน เพราะหมายถึงเขาต้องพรากจากเพื่อนรัก2คน โมกล่าวลาแลลี่กับเคอร์ลี่ พร้อมขอขนจมูกกับเส้นผมไว้ดูยามคิดถึง และขณะที่โมนั่งรถไป คุณกับคุณนายฮาร์เตอร์ก็ถามสิ่งที่เขาอยากได้ เพราะทั้งคู่เปรียบวันนี้เป็นวันเกิดของโม ตอนแรกโมก็เกรงใจ เพราะที่เขาได้นะก็มากเกินพอแล้ว แต่ทั้งคู่นะก็เล้าหรือ โมจึงบอกว่าอยากได้เพื่อนอีก2คนนะมาอยู่ด้วยกัน ถึงขั้นบอกว่ายอมแบ่งข้าวแบ่งห้องนอนกับเพื่อนได้เลย ซึ่งคุณกับคุณนายฮาร์เตอร์นะก็หยุดคิดแป๊บหนึ่ง เพราะการรับเลี้ยงเด็ก3คนพร้อมกันมันไม่ง่าย สุดท้ายพวกเขาก็เลยเอาโมไปส่งคืนซะงั้น และได้รับไอ้หนูเท็ดดี้มาแทนไม่เรื่องมากดี โมบอกไม่น่าเลยกูแต่เมื่อแลลี่กับเคอร์ลี่มาถามโม โมเนี่ยกลับโกหกเพื่อนไปว่า พวกเขาสั่งให้โมทำนู่นทำนี่ เขาเนี่ยก็เลยขอกลับเอง ก่อนทั้ง3เนี่ยจะไปเล่นกันต่อ และจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไป 25 ปี เหล่าแก๊งสามเกลอก็ยังอยู่ที่นี่ไม่ไปไหน โดยตอนนี้พวกเขารับหน้าที่เป็นช่างซ่อม แต่ความซนเนี่ยก็ไม่เคยเปลี่ยน โดนสั่งให้ใช้ซ่อมระฆังก็เป็นอาทิตย์ไม่เสร็จสักที แถมยังพากันทำระฆังร่วง ใส่หัวแม่ชีแมรี่เกือบขิดก่อนจะพากันทับไปล่วงแม่ชีอีก โคตรสงสารแม่ชี และเวลาต่อมาบาทหลวงที่ชื่อเลดลิฟก็ได้เดินทางมาที่นี่เพื่อจะบอกข่าวร้ายกับทุกคนแม่ชีซูพิเลียได้เรียกเด็กๆมารวมตัว ก่อนจะบอกว่าที่นี่จะถูกปิดใน 30 วัน เนื่องจากภาระหนี้สินที่แบกไม่ไหว เด็กๆจะถูกส่งไปสถานพินิจชั่วคราว ส่วนแม่ชีจะถูกส่งไปศูนย์ต่างๆ ซึ่งทางเดียวที่จะช่วยได้คือการหาเงิน 830,000 ดอลลาร์มาใช้หนี้ใน 30 วัน ซึ่งทางโบสถ์เองเนี่ยก็ไม่มีเงินมากพอ ทว่าพอเหล่าสามเกลอได้ฟังอย่างนี้ พวกเขาก็บอกว่าจะช่วยหาเอง พวกแม่ชีเนี่ยก็ถามจะหาจากไหน พวกเขาก็ตอบจะทำทุกวิถีทางที่พวกเขาทำได้ ต่อให้ต้องขึ้นเขาลงห้วยปีนหน้าผาพวกเขาก็จะทำ เด็กๆนะก็ต่างดีใจ แต่แม่ชีเนี่ยถึงกับปวดหัว และพอวันต่อมาทุกคนที่บ้านเด็กกำพร้าก็ออกมาล่ำลาโม และลี่และเคอรี่ ซึ่งพอพวกเขาจะไปจริงๆ เหล่าแม่ชีนะก็ต่างเป็นห่วง แต่ไม่ไปวันนี้สักวันก็ต้องไป แม่ชีซูพิเลียได้ให้เงินกับพวกเขาจำนวนหนึ่ง ทุกคนได้ช่วยกันร้องเพลงอวยพร ก่อนที่ทั้งสามจะเดินทางด้วยจักรยาน3ที่นั่ง โดยเอาตะขอเกี่ยวกับรถที่ผ่านมา แต่บักเกอรี่เนี่ยก็ดันมัดเชือกไปกับล้อหลัง จนพากันล้มหน้าขมำไม่เป็นท่า จากนั้นหนังก็ตัดไปที่ลิเดีย สาวอกตุมที่กำลังเป็นชู้กับแม็กเพื่อนแท้ๆของผัวตัวเอง ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็กำลังวางแผนจัดการสามีตัวจริง เพื่อหวังฮุบมรดกของตระกูล และขณะนั้นเอง พวกเขาก็ได้เจอกับแก๊งสามเกลอที่ตอนนี้กำลังป่าวประกาศหางาน ที่จะทำให้พวกเขาได้เงิน 830,000 แม็กกับลิเดียเห็นอย่างนี้เนี่ยจึงเข้าไปคุย บอกมีงานหนึ่งจะให้พวกเขาทำแถมยอมจ่ายสูงถึง 830,000 โดยงานนั้นก็คือการจัดการสามีของเธอ โดยได้หลอกว่าตอนนี้แม็กป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่ได้ เขาก็เลยอยากจะเลือกวิธีลาโลกด้วยตัวเอง แก๊งสามเกลอได้ฟังเนี่ยก็เชื่อสนิทตกลงรับงาน แต่ทว่าเมื่อคุยแผนกันเสร็จสรรพ เคอรี่เนี่ยก็ดันกระโดดชนแม็กจนถูกรถเมล์ชน ซ้ำแถมรถกวาดถนนเนี่ยก็มากวาดซ้ำ เด็กแถวนั้นก็มากระโดดทับ ต่อด้วยลูกธนูปักขา เรียกว่าไม่ต้องลงมือเสร็จงานละ ลีเดียนะก็ถึงกับช็อกขับรถหนีไปเลย จากนั้นลีเดียก็ได้กลับไปที่บ้านของสามีทว่าแก๊งสามเกลอก็แอบติดรถมาด้วยแบบไม่รู้ตัว เพราะพวกเขาเนี่ยต้องการเงินตามที่ตกลงกันไว้ทว่าพ่อบ้านก็ได้เรียกลีเดียไปคุย บอกเรื่องที่ตอนนี้แม็กนอนโคม่าอยู่โรงพยาบาล สรุปไม่ตายซะงั้นลีเดียพอรู้อย่างนี้เนี่ยจึงไปบอกกับแก๊งสามเกลอว่างานที่ให้พวกเขาทำเนี่ยยังไม่เสร็จ เพราะตอนนี้แม็กอยู่โรงพยาบาลก็จะไล่ทั้งสามออกจากบ้านโคตรเร็ว เวลาต่อมาแก๊งสามเกลอเมื่อรู้ว่าแม็กยังอยู่ ทั้งสามก็คิดว่างั้นเราก็แค่ไปจัดการอีกรอบ พวกเขาได้เดินทางไปที่โรงพยาบาล แต่ไปถึงในก็หมดเวลาเยี่ยมคนไข้แล้ว โมได้เหลือบไปเห็นห้องแต่งตัว ทั้งสามจะเข้าไปเปลี่ยนชุดเนียนเป็นหมอพยาบาลกัน แต่พวกเขาเนี่ยก็โดนป้าที่แคชเชียร์น่ะจับได้ ก็เลยต้องวิ่งหนีไปที่ห้องเด็กทารก พยาบาลที่นั่นเห็นนะก็ขอแรงช่วยเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็ก แต่แก๊งสามเกลอนะก็ดันเอาเด็กมาฉี่ใส่กันสนุกสนาน และเมื่อไปเจอห้องที่แม็กอยู่ ซึ่งตอนนี้แม็กเนี่ยก็โดนใส่เฝือกไปทั้งตัวแถมยังเนียนหลับหดหัวหดขาเข้ากระดองโมเนี่ยก็เลยต้องเอาประทัดยัดใส่ซะเลยสุดท้ายแม็กเนี่ยก็ต้องยอมบอกว่าเขาหายป่วยแล้วแก๊งสามเกลอเนี่ยก็เชื่อก่อนตำรวจเนี่ยจะเข้ามาไล่จับพวกเขาอีกรอบทั้งสามเนี่ยก็วิ่งหนีไปที่ดาดฟ้าและได้เอาสายดับเพลิงโรยตัวหนีลงมาซึ่งก็ได้ล่วงมาทับผู้ชายคนหนึ่งทว่าชายคนนี้เนี่ยก็คือเท็ดดี้เด็กที่เคยถูกเปลี่ยนตัวกับโมไปตอนเด็กเท็ดดี้ก็ดีใจมากที่ได้เจอทั้ง3และได้ชวนให้พวกเขาเนี่ยไปพักอยู่ที่บ้านแต่โมก็ได้ปฏิเสธบอกมีงานที่ต้องทำเท็ดดี้จึงขอถ่ายรูปเอาไว้ก่อนจากกันจากนั้นทั้ง3ก็ช่วยกันคิดว่าจะเอายังไงต่อเท็ดดี้ได้นำเงินที่แม่ชีให้ไว้ก่อนหน้าออกมาและได้ตัดสินใจจะนำเงินไปต่อยอดทำไร่ทำสวนซึ่งแลลี่กับเคอร์ลี่เนี่ยก็เห็นด้วย จากนั้นหนังก็ได้ตัดไปที่เท็ดดี้หนังได้เผยให้เห็นว่าจริงๆแล้วเท็ดดี้คือสามีของลิเดียนั่นเองโดยวันนี้เท็ดดี้ก็เล่าเรื่องที่ไปเจอแก๊งสามเกลอให้ลิเดียฟังพร้อมเอารูปที่ถ่ายพวกเขาให้ดูแถมบอกว่าจะชวนมางานวันครบรอบแต่งงานพอลิเดียรู้อย่างนี้เนี่ยก็ถึงกับเหวอไปอีกรอบ เวลาต่อมาแก๊งสามเกลอก็ได้เอาเงินไปทำฟาร์มเพื่อปลูกแซลมอนบนดินเรียกว่าช่วยกันรดน้ำดูแลอย่างดีทว่าที่ที่ไปทำนะก็เป็นสนามกอล์ฟคนเนี่ยเต็มไปหมดพากันงงไอ้พวกนี้เป็นใครก่อนตำรวจจะมาไล่จับสามเกลอนะก็พากันวิ่งวุ่นไปทั้งเมืองจนสุดท้ายก็มาถึงซอยตันทางเดียวที่จะหนีได้คือการเปิดประตูที่ล็อกอยู่โมกับเคอรี่จึงช่วยกันเอาหัวเคอรี่กระทุ้งเข้าไปพอเข้าไปเนี่ยก็เป็นห้องเปล่าเปิดไฟอยู่ทั้งสามนะก็เริ่มทะเลาะกันแลลี่โกรธที่โมไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากเท็ดดี้แถมเกอร์ลี่นะก็เห็นด้วยก่อนที่ทั้งสามจะตบตีกันเหมือนเด็กวุ่นวายทว่าแลลี่กับเคอร์ลี่นะก็ได้พูดสิ่งที่อยู่ในใจมานานบอกถ้าตอนเด็กโมไม่ขี้เกียจแล้วกลับมารับทั้งคู่ไปอยู่กับพ่อแม่อุปถัมภ์ตอนนี้พวกเขาเนี่ยคงสบายกันไปแล้วโมที่ได้ฟังอย่างนี้เนี่ยก็โมโหจึงตอบกลับว่าทั้งคู่ก็เป็นตัวถ่วงเขาเหมือนกันทั้งสามจึงตัดสินใจแยกย้ายคนละทางแต่เมื่อแลลี่กับเกอร์ลี่ไปจู่ๆเสียงปรบมือก็ดังขึ้นปรากฏว่าที่นี่เป็นสถานที่ cast ตัวนักแสดงตลกและโมก็ผ่านได้เป็นนักแสดงแบบงงๆแถมรายการนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมแบบสุดๆและเวลาต่อมาแลลี่กับเคอร์ลี่ก็มาขายไอติมหน้าสวนสัตว์แต่พวกเขาก็ไม่ยอมซื้อน้ำแข็งมาไอติมละลายหมดขณะเดียวกันลิเดียกับแม็กก็แอบตามพวกเขาอยู่และวางแผนจะจัดการทั้งคู่แม็กได้แอบปีนเข้าไปในสวนสัตว์ทว่ากระดันเข้าไปในกรงสิงโตดีที่มีโซ่ล่ามไว้ส่วนแลลี่กับเคอร์ลี่ก็กำลังให้ถั่วปลาโลมาแต่ถั่วนั้นก็ดันไปติดตรงรูพ่นน้ำของน้องเข้าทำให้ทั้งสองเนี่ยต้องพากันช่วยน้องโลมาจนถั่วนั้นกระเด็นไปไกลจนโดนไข่สิงโตสิงโตก็เลยโมโหจนโซ่หลุดและเข้ามากัดไอ้แม็กโคตรซวย จากนั้นทางเท็ดดี้ก็ได้เห็นโมผ่านทีวีเขาเนี่ยก็ตื่นเต้นรีบบอกลิเดียซึ่งลิเดียพอรู้อย่างนี้ก็ร้อนรนเข้าไปใหญ่และทางด้านแลลี่กับเคอร์ลี่ตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มเป็นห่วงโมขึ้นมาจึงได้ติดป้ายประกาศตามหาโมไปทั่วเมืองและตัดสินใจกลับไปที่บ้านเด็กกำพร้าเผื่อว่าโมเนี่ยจะอยู่ที่นั่น แต่เมื่อไปถึงที่นี่กลับรกร้างเหมือนไม่มีใครอยู่ พอเข้าไปก็ได้เจอกับแม่ชีคนหนึ่ง และได้รู้จากปากแม่ชีว่า ตอนนี้โมได้กลายเป็นดาราดังไปแล้ว ก่อนจะได้เจอกับแม่ชีแมรี่ และแม่ชีซูปิเลีย ที่ยังอยู่ที่นี่เพราะต้องดูแลเด็กหญิงที่ป่วย ซึ่งพวกเขาก็ได้รู้ความจริง สาเหตุที่บ้านเด็กกำพร้าถูกยึด หนึ่งในนั้นคือการที่สามเกลออยู่ที่นี่ทำให้ไม่มีผู้บริจาค หรือบริษัทประกันไหนกล้ารับดูแล ต่อมาแลลี่กับเกอร์ลี่ก็ได้กลับเข้าเมือง และได้เจอโมผ่านทางทีวี ทั้งคู่รู้สึกดีใจชื่นชมไปกับเพื่อน ซึ่งไม่ว่าจะร้อนฝนตก พวกเขาเนี่ยก็จะมาคอยดูโมผ่านร้านขายทีวี จนในวันหนึ่ง ทั้งคู่ตัดสินใจเดินทางไปที่บริษัทของคุณฮาเตอร์พ่อของเท็ดดี้ โดยพวกเขาได้ขอให้คุณฮาเตอร์ช่วยบ้านเด็กกำพร้าใช้หนี้ 830,000 แต่คำตอบที่ได้ก็คือ เขาไม่มีเงินพอช่วยเหลือใครมากขนาดนั้นทว่าก่อนจะกลับทั้งคู่ก็เหลือบไปเห็นรูปภาพที่มีเท็ดดี้ลีเดียและแม็กทำให้พวกเขาพอจะประติดประต่อเรื่องทั้งหมดออก โดยจากนั้นแลลี่กับเกอร์ลี่ก็ไปตามหาโมที่กองถ่าย ซึ่งโมที่ได้เห็นเพื่อนก็ดีใจมากๆ และยอมอภัยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีเวลา เพราะเท็ดดี้กำลังต้องการความช่วยเหลือ โมพอรู้เรื่องเนี่ยก็ทิ้งกองไปเลย แต่พอผู้กำกับได้เห็นแลลี่กับเกอร์ลี่ เขาเนี่ยก็เหมือนเห็นแววอะไรบางอย่าง จากนั้นทั้ง3ก็ได้เดินทางไปที่บ้านเท็ดดี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีงานเลี้ยงฉลองครบรอบวันแต่งงาน แต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็โดนพ่อบ้านกันเอาไว้ แต่โมเนี่ยก็ดันแอบไปได้ยิน ว่าจะมีคนส่งลูกโป่งเข้างาน พวกเขาเนี่ยก็เลยเนียนเป็นคนส่งลูกโป่งเข้าไป พอเข้าไปในงานนะก็แยกย้ายกันไปหาเท็ดดี้ ซึ่งเคอร์ลี่ก็ดันไปให้ลูกโป่งกับเด็ก จนเด็กคนนั้นเนี่ยลอยขึ้นฟ้า แต่สุดท้ายเนี่ยก็ช่วยเด็กไว้ได้ ซึ่งก็ทำให้แม็กกับลีเดียเนี่ยเห็นพวกเขาเข้า ทั้ง3จึงต้องหนีไปที่ห้องของเท็ดดี้และได้เห็นเท็ดดี้กำลังเมายาอยู่ ก่อนที่ลิเดียกับแม็กน่ะจะตามเข้ามา โมน่ะก็ได้บอกความจริง เรื่องที่แม็กกับลิเดียเป็นชู้กัน และที่เขาเมาเนี่ยก็เพราะเธอวางยา แต่จู่ๆคุณฮาร์เตอร์ก็ได้เข้ามาเซอร์ไพรส์บอกเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนของเขา ลิเดียเนี่ยคือกิ๊กของเขา ส่วนแม็กเนี่ยแค่ถูกหลอกใช้เท่านั้น ซึ่งนั่นก็ทำให้ทุกคนเนี่ยอึ้งกันไปหมด จากนั้นฮาร์เตอร์ก็ได้ให้ทุกคนเนี่ยขึ้นรถเพื่อหวังจะเอาไปจัดการที่ไหนสักที่ และได้บอกความจริงว่าที่ทำแบบนี้เพราะเมียที่ตายไปมอบมรดกให้เท็ดดี้คนเดียว ซึ่งที่ผ่านมาเขารวยได้ก็เพราะเกาะเมียกิน แต่ว่าจู่ๆเคอร์ลี่ก็ได้เอาหนูที่เลี้ยงออกมาทำให้ลิเดียเนี่ยตกใจจนแม็กขับรถตกทะเลสาบ ทุกคนนะก็ติดอัดแน่นอยู่ในรถ แต่โมนะก็นึกขึ้นได้ว่าเกอร์ลี่เนี่ยมีไดนาไมต์ติดตัวตลอด คนอะไรพกไดนาไมต์โมนะก็เลยจุดชนวนจนทุกคนรอดออกมา ซึ่งจากนั้นฮาร์เตอร์ลิเดียและแม็กก็ถูกตำรวจจับ เท็ดดี้เนี่ยก็ขอบคุณแก๊งสามเกลอและอยากจะตอบแทนพวกเขา ทั้งสามก็รีบบอกอย่างไวว่าต้องการเงิน 830,000 แต่เท็ดดี้ก็บอกว่าเขาไม่มีเงินมากขนาดนั้น เพราะเงินนั้นไม่ใช่ของเขา มันเป็นของพ่อเลี้ยงที่เกือบจะฆ่าเขา ซึ่งทั้งสามก็เข้าใจ ถึงแม้จะหมดหวังที่จะนำเงินไปช่วยเหลือเด็กๆ และ 2-3 เดือนต่อมา สามเกลอก็ได้กลับไปที่บ้านเด็กกำพร้า แต่ไปถึงนั่นก็ไม่พบใครอยู่ที่นั่นเลย พวกเขานั่นก็เสียใจที่ช่วยเด็กไว้ไม่ได้ ก่อนจะได้ยินเสียงเด็กๆแว่วเล่นอยู่ใกล้ๆ พอเดินไปตามเสียงนั่นก็เจอบ้านเด็กกำพร้าแห่งใหม่ ที่ตอนนี้มีทั้งสระน้ำและสนามเทนนิส แถมพวกแม่ชีก็นั่งริมสระกันโคตรชิล พอทุกคนเห็นนั่นก็รีบเข้ามาต้อนรับ ก่อนจะรู้ความจริง ว่าที่นี่ถูกช่วยโดยเจ้านายของโม เขาใช้หนี้ให้พร้อมสร้างที่นี่ขึ้นใหม่ โดยมีข้อแม้ว่าโมแลลี่และเกอร์ลี่จะต้องเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงให้ทางรายการ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ไม่ขัดอะไร และไม่นานเท็ดดี้ก็ได้มาที่นี่ พร้อมคู่รักคนใหม่ เพื่อจะมารับเด็กหญิงชายสองคนไปดูแล เหล่าสามเกลอเนี่ยก็ดีใจมากที่ทำตามสัญญาเอาไว้ได้ ทุกคนเนี่ยก็ดูมีความสุข เว้นแต่แม่ชีแมรี่ที่โดนแก๊งสามเกลอแกล้งตลอด และหนังก็ได้ตัดจบลงเพียงเท่านี้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับหนังเรื่องนี้ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 5.1 คะแนน Rotten Tomato 51% ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ